สุขสบายดี สบายดี FC สุผู้สุคน ที่เขาเบิ่งเขาชมช่องป้าเม้าเนาะ สบายดียามบ่ายๆ บ่ายกับบ่ายค่อยๆ ละละ ทักทายสบายดีเนาะ คลิปนี้กะจะเว้าถึง ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยกันเด้อเนาะ ก่อนสิเว้า ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ ที่ติดตามตลอดมา เขาเบิ่งตลอดมา มีอันคำคอมเมนต์หนึ่งเนาะ เพิ่นว่า อียายเม้าปากแปปากหวาน เพิ่นว่า ล้อใช้ ล้อใช้คนระวังบาปเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นว่าจังซี่แหละเนาะ อันเพิ่นเว้าในคลิปที่อันป้าเม้าปล่อยออกไปเมื่อวานนี่แหละเนาะ ที่บ่าวธีมาหานะ คลิปตอนก่อนสิออกเมือหาหน่อไม้อยู่นานะ โอ้ย ยังไปมาคบคัน อียายเม้าปากแปปากหวาน ล้อใช้คน เพิ่นว่า เพิ่นเว้าให้เนาะ ล้อใช้คน บาปเด้อ เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นบอกป้าเม้า เพิ่นเว้าหั้นนะ โอ้ย จักล้อบ่ล้อแหละเนาะ คนเฮาสิไปล้อจั่งใด คนใหญ่ละ บ่แม่นยั่วเด็กน้อยกินขนมเนาะ คนใหญ่แล้ว ฮู้อิหยังผิดอิหยังถูกแล้วเนาะ ก่อนเฮาจะใช้ก็คือคนที่เต็มใจให้เฮาใช้ เฮาจั่งใช้ได้เนาะ บ่ได้หลอกได้แหลกดอก เฮาสิไปหลอกเฮ็ดหยังเนาะ ก็คือเห็นตามคลิปที่ผ่านมาแหละเนาะ ผู้ติดตามเบิ่งติดตามชมก็คือสิเข้าใจป้าเม้า แล้วก็คือสิฮู้เนาะ แต่ว่าเพิ่นที่เขามาเม้นนี่คือสิจอบๆ นะ คือสิแม่น คือสิจอบๆ บ่รู้เรื่องรู้ราวพอปานใดดอก เห็นเฮาอันใช้เวียกใช้งาน บอกเวียกบอกงาน เห็นเขามาเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ให้ แล้วก็เข้าใจว่าเฮานี่ไปหาหลอกใช้ผู้นั้นผู้นี้บ่ จะบ่มีเนาะ คนเฮาก่อนจะใช้กันได้ก็เกื้อกูลกันไปมาจั่งใช้ได้เนาะ มีน้ำใจเกื้อกูลกันจั่งใช้ได้ เจ้าหวังเพิ่งข้อย ข้อยหวังเพิ่งเจ้าเนาะ นอกจากว่าคนเฮาน่ะ เขาบ่หวังเพิ่งเฮาแล้ว เขาจั่งบ่มาวุ่นวายกับเฮา บ่มาให้เฮาใช้หั้นนะ คนเฮาถ้าหวังอาศัยกัน พึ่งพากันเนาะ บ่ว่าจะทางด้านใดก็ตาม ก็ย่อมมาพัวพันกันเนาะ บ่ว่าในสถานะใดก็ตาม คนเฮาพอใช้ก็จั่งใช้ พอซอยก็จังซอย ซอยพอแล้วแล้วก็หยุดเนาะ ใช้กันนี่ก็คือกันนั่นแหละพี่น้องพอใช้ก็จังใช้บ่พอใช้แล้วเฮาก็บ่ใช้ บ่ได้ว่าสิไปล่อไปลวง ใช้คนดอกเนาะคนเฮาเฮ็ดหยังก็เต็มใจเฮ็ดจังเฮ็ด อันนี้คือธรรมชาติของคนเฮาเนาะ เว้าแล้วแล้วก็มาแล้วได้บ่ที่กะนะคนเต็มใจ คนเต็มใจเดี๋ยวป้าเม้าสิพาเบิ่งดอกเนาะ เพิ่นมาแล้วทางด้านนอกพุ่น อันเดียวก็พาไปเบิ่งไปชมเนาะทางป้านวลก็มาเล่นแน่ ป้านวลก็มาเล่นป้าเม้าอัดคลิปอยู่ทางในป้านวลก็พาหลานมาเล่น บ่าวธีเพิ่นก็มาหาแล้วติดตามชมเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเนาะเม่นมากอะบ่ได้ว่าเด้อป้าเม้าบ่ได้หายดอกเด้ออันนี้อธิบาย แหน่จักหน่อยเนาะคันบ่อธิบายนี่ก็ สิเป็นความเข้าใจผิดว่าป้าเม้าไปหา ล่อใส่ล่อหยังบ่ล่อดอกเนาะ คนก็เต็มใจกันหั่นแหละเนาะจังใส่กันได้ โอเคตามนั้นนะ
จังว่า สิเข้าหาเฮ็ดเลยหั่นนะ
สำบายดีจ้า
สบายดีแม่พี่น้อง กำลังเอาสิออกหน้าป้าเม้าแต่ว่าสิหาเฮ็ดหลอกออกเมื่อหั่นนะ <laughs> ไปก่อนให้ป้าเม้าไปลาบเอา
สิไปก่อน ป้าให้ป้าเม้าไปนำหลังวางแผนดีได้ให้ไปตอนค่ำ ป้านวลสิเมื่อแล้ว ว่ายจะเป้าเมื่อเตี้ยปบละเตี้ยน่ะ
โอ้ยตัวเบิ่งสภาพเต็ม
เออ
เอาอีกแล้วของแม่สาไปถึงปุ๊บ
โอ้ยปบแล้วป้านวลปบกล้องพี่น้องเอ้ย ใจเชื่อมากระแหลงไปแล้วอาจารย์บายบาย บายบายลูกบายบาย บายบาย แม่ใหญ่นวล แม่นวลใส่เสื้อมากระแหลงขาดปุ๊บแล้ว ขาดหลัง บายดีลูกบายดี โอ้ยตาแพงเด้อเด้ <laughs> กินหยัง น้องสไปกินหยังลูก โอ้กินอม แม่อาจเด้ ไปใช้ลูก แม่อาจไปใช้
หาคุกิโลสิ
พอลุงเด้ บ่เป็นพี่น้องเอ้ยคุณหล่อบ่ลูก ปกเด้ปกเด้
โดยสิ เลี้ยงงัวสิ
เออ เอาสร้างเงินว่าเกี่ยงนั่นนะเอ้ย อันยิ้มหวานยิ้มหวาน โอ้ยิ้มหวานใส่ป้าลุงเอายิ้มหวานลูก โอ้โธ่
อ่ะนมนมนม
เอาบอกป้าลุงดำหน้าฮักกันแล้วสะลูก เอาว้าว
เออ
เอาเนี่ย โอ้ยดำหน้าฮักกันแล้วว้าวด้วยลูก ดำหน้า
เออดำนากันแล้วสิ
<laughs>
ดำแล้ว
ว้าวเกี้ยงเกี้ยงฮะละคัดแขวใส่เป็ดตัวสิให้ป้าอันแม่ใหญ่กินน่ะแม่เฒ่ากินน่ะ ใส่ ให้บ่ขาบ่ลูก ขาบ่ ให้ขาอยู่บ่ขาต้มกินบ่ <laughs> ให้บ่ ไปเอามากันให้
ทำหน่อยบ่แพงบ่
เอามาให้สิต้มกิน เอาบ่ เอา มือได้บ่นี่แต่เก่าคือหวงแท้ แน่เล่นมุกแล้วน่ะแน่บ่เห็นว่าแล้ว <laughs> ไปจะแน่บ่เห็นว่าจะน้าชาย ใช้เป็ดน้องไปน่ะ อยู่ใช้ นานมันเล่นมุกแล้วชี้ไปโลโลเล่เล่แล้ว
คันว่า
มันเว้าแก้หน้าซื่อๆได้นี่
ถึงเป็ดไหลเมื่อไร
ใช้เป็ด แน่ใช้ลูก โอ้ไปแหละ โอ้ยมันเล่นหัว ว่าสิเอาให้เฒ่ามาต้มแล้วไปแล้วว่าซั่น แน่ ใช่ ใช่ ใช่ลูก ใช้เป็ดน่ะใช้เป็ดน่ะ ใช่ <laughs> บ่เห็นช้ำ บ่เห็นช้ำ <laughs> โอ้ยหมื่นเด้อพระราชหัวแตกเด้อ เจ้าสิไปไส แน่ลุงที่ไปแล้ว แน่ลุงที่ไปป่าเลย ไปละบ่ ลุงที่บ่กินน้ำเย็นบ่ ฮะ
มีแต่หายอันในกระตุก
บายบายน้องไปบายบาย โดย
ไปแล้วนะครับ
ใส่ มัวแต่ว่าเอาน้ำลาน
กำลังจะออกมานาหาเห็ดได้ข่าวว่าเห็ดปวกออกนะ
เพิ่นสิไปเลาะหาเห็ดปัว
ก็เลยจะไปรอถือโอกาสรอหาเห็ดออกเมื่อเลย
เพิ่นบ่ให้ป้าเมาไปนำตอนแรกจังไปลาดว่าซะ
แม่น
เจ้าบ่ได้วางแผนติ
ก็ บ่ได้วางแผนแต่ก็น่าสิเป็นไปตามแผน <laughs> บ่ได้วางแผนก็น่าสิเป็นไปตามแผนเนาะ
ให้โชคดีเด้อให้ได้เฮ็ดหลายๆเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวสิไปลัดเอาเฮ็ดนำนี่
เว <laughs> ลาเฮ็ด
เพิ่นสิไปเลาะหาเฮ็ดก่อนเพิ่นอยากให้ป้าเมาอยู่ยี่ผา
แม่น
ตอนแรกจะสิไปอันเมื่อหน้าว่าซั่น จังให้ไปลัดเอาเพิ่นสิขี่รถไปป้าอยู่เฮือน มันไปได้ติข้างหน้าน่ะรถเจ้าน่ะ โอ้ ทางก็ป้าผีความเละ ความเละ ความเละของเส้นทาง เฮ้อบ่อยากสิเว้าพี่น้องเอ้ย แต่ส่วนที่ป้าเม้าอันส่วนออกนี่ ไข่แหน่ย่างได้ อยู่ขอบขอบทางอันเฮือนป้าเม้า ย่างได้แน่ขอบขอบ ขอบเบื้องน่ะก็ย่างได้อยู่แต่เป็นหยังคนคือบ่นิยมนะที่มีหญ้านะ ที่มีหญ้านะย่างได้ขอบขอบนะ ขอบขอบทาง โอ้ยอย่ากลัวทางเด้อพี่น้อง คลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนำ FC ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้มเด้อขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเนาะทั้งท่านยิ่งท่านชายทั้งเอื้อยทั้งอ้ายคุณพ่อคุณแม่ ที่สนับสนุนทั้งสองป้าเม้าตลอดมาและก็ซอยเรือตลอดมา ตามความเหมาะสมเนาะ ป้าเม้าจะจบคลิปไว้สำนี้ก่อนเด้ ขอให้ทุกคนสุขดีมีความสุขสบายดี